สดีครับวันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณครับองค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณ นั่งพานชนะมารปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกหลังหมูจุดนะครับ ผิวสวยสวยนะครับผิวสวยๆสร้างน้อยๆกรรมการรวมโค้ดนะฮะ นี่ครับ ผิวแดงๆเด้งๆเลยครับ ผิวแดงๆเด้งๆเลยครับ อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะครับ ชนะมาเนี่ยชนะทุกสิ่งนะฮะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่างกาย แข็งแรงนะครับ ลองดูนะครับท่านใดที่อยากจะเช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณลองศึกษาดูแล้วก็ผมพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมแนะนำนะครับที่ผมแนะนำท่านใดที่ ยังไม่มีนะครับลองหาเช่ากันดูนะครับหรือว่าจะติดต่อผมมาก็ได้นะครับ ผ่านทาง ข้อความนะครับหรือว่าติดต่อผ่านทาง description ด้านล่างนะฮะจะมีทั้ง ไลน์แอดนะครับแล้วก็ Facebook นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ